สวัสดีค่ะคุณครูโจ้
สวัสดีค่ะคุณครูน้อย
สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ อ่าเด็กๆก็ได้มาพบคุณครูน้อยและคุณครูโจ้อีกเช่นเคยนะคะ ในคลิปนี้เด็กๆก็ยังเรียนรู้หน่วยเด็กดีจิตใจงามอยู่นะคะแต่วันนี้เด็กๆจะมาเรียนรู้เรื่องเด็กดี
เด็กดีมีมารยาทไทยกันค่ะเด็กๆ จะต้องปฏิบัติตนเป็นเด็กดีมีมารยาทไทยกันยังไงนะ
เด็กๆยังจำเพลงได้ไหมคะเพลงสวัสดีเด็กที่เก่งมากทบทวนท่าทางคุณครูน้อย หนึ่งรอบนะคะแล้วเรามาสวัสดีพร้อมกันค่ะ
ปรบมือสลับกันไปมา ท่าที่สอง พนมมือก้มศีรษะลงเล็กน้อย ท่าที่สามยกมือสลับซ้ายขวาข้างละ สี่ครั้ง ท่าที่สี่กวักมือข้างละสองครั้ง ท่าที่ห้า เอานิ้วชี้จิ้มที่แก้มค่ะ ค่ะครบแล้วนะคะห้าท่าค่ะ
ทำได้ไหมคะทำได้แล้วไปพร้อมกับคุณน้อยและคุณโจ้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เด็กดีมารยาทไทย โรงเรียนของเราก็มีการส่งเสริมอัตลักษณ์การมีมารยาทไทย เด็กๆได้ฝึกกันทำเป็นประจำ หนึ่ง การแสดงความเคารพแบบสากล ซึ่งเด็กๆจะใช้คำนับหลังจากเคารพธงชาติ สอง การไหว้ผู้ใหญ่ สาม การเดินผ่านผู้ใหญ่ สี่ การยืนต่อหน้าผู้ใหญ่ ห้า การสวัสดีผู้ที่มีอายุเสมอกัน และ หก การกราบพระ เด็กๆ คะ การที่เด็กๆจะเป็นเด็กดี มีมารยาทไทยนะคะ เด็กๆจะต้องรู้จักกล่าวคำว่า สวัสดี ขอบคุณ ขอโทษ การสวัสดี เด็กๆจะสวัสดีคุณพ่อ คุณแม่ สวัสดีผู้ใหญ่ สวัสดีคุณครู เมื่อเด็กๆพบเจอ คุณพ่อคุณแม่ ผู้ใหญ่ คุณครู เด็กๆก็ต้องกล่าวคำทักทายว่า สวัสดี เด็กผู้ชายจะพูดว่า สวัสดีครับ เด็กผู้หญิงจะพูดว่า สวัสดีค่ะ นอกจากนี้การทักทาย เด็กๆยังกล่าวทักทายสวัสดี เพื่อนๆได้ด้วยนะคะเด็กๆ การขอบคุณ เมื่อมีผู้ให้ของ เด็กๆต้องรู้จักกล่าวคำว่าขอบคุณ เด็กผู้ชายขอบคุณครับ เด็กผู้หญิงขอบคุณค่ะ การขอโทษ เมื่อเด็กๆทำเพื่อนโดยไม่ตั้งใจ เช่น วิ่งชนเพื่อน เด็กๆต้องกล่าวคำว่าขอโทษ เด็กผู้ชายขอโทษครับ เด็กผู้หญิงขอโทษค่ะ เด็กๆคะทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ทำให้เป็นนิสัยนะคะ วันนี้คุณครูมีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆนะคะ ฝึกออกเสียงตามคุณครูด้วยนะคะเด็กๆ พูดจาสุภาพ ฟังแล้วชื่นใจ หนูจงจำไว้ พูดจาน่าฟัง พูดดีทำดี เป็นที่ชื่นชม พ่อแม่สุขสม คุณครูดีใจ
ค่ะเด็กๆคะ เรามาบูรณาการด้านวิชาการกันนะคะวันนี้คุณน้อยมีคำว่าสวัสดีเด็กๆออกเสียงตามคุณน้อยค่ะสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีนะคะเด็กๆเด็กๆสังเกตคำว่าสวัสดีนะคะเอ๊ะพยัญชนะตัวใดหายไปคะเด็กๆ
ดอเด็กค่ะครูน้อย
เก่งมากค่ะอ่าดอเด็กใช่ไหมคะแล้วบนหัวดอเด็กคือสระอะไรคะเด็กๆอ่าเด็กๆออกเสียงดิลูกดออีดี
สระอีค่ะ ดอ อีดี
เก่งมากค่ะเด็กๆคำนี้จะอ่านว่าสวัสดีนะคะแล้วเด็กๆมาดูนะคะคุณน้อยมีภาพให้เด็กๆอีกสองภาพภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง ภาพไหนคะ ภาพไหนคะที่เป็นการใช้คำว่าสวัสดีคะ
ข้อที่สองค่ะ
เก่งมากค่ะเด็กๆต่อไปนะคะเด็กๆเรามาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษคำศัพท์ภาษาอังกฤษสวัสดีภาษาอังกฤษก็คือ วันนี้นะคะจะสอนคำว่า hello อ่ะ hello ค่ะเด็กๆมาสะกดตามกันได้นะลูก H
H
E
E
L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 
O
O
hello
Hello
สวัสดี
สวัสด
เก่งมากค่ะเด็กๆค่ะคณิตศาสตร์นะคะคุณน้อยจะมาสอนเด็กเปรียบเทียบขนาดใหญ่
ี
และเล็กนะคะมาเด็กๆมาดูภาพนะคะ ภาพไหนที่มีขนาดใหญ่หนึ่งสองสาม
หนึ่งค่ะ
เก่งมากค่ะช้างมีขนาดที่ใหญ่ที่สุดนั่นเองต่อไปนะคะภาพที่สองหนึ่งสองสาม
ภาพไหนมีขนาดเล็กคะ
ภาพไหนคะ
สองค่ะ
เก่งมากค่ะหนูมีขนาดที่เล็กที่สุดใช่ไหมคะ อ่าเด็กเก่งเด็กเก่งกันมากเลยค่ะที่สามารถเปรียบเทียบได้นะคะเด็กรู้แล้วนะคะขนาดใหญ่ขนาดเล็ก เป็นอย่างไรนะคะ คะกิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้นะคะอ่าให้เด็กๆนะคะเตรียม ใบงาน หน่วยเด็กดีจิตใจงามมานะคะ แล้วเด็กๆก็เตรียมสี ดินสอยังรบมานะคะ พร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเด็กๆมาทำ กับคุณครูน้อยเลยค่ะ อ่าเด็กๆคะเด็กๆมาอ่านคำสั่ง กับคุณครูตามคุณครูนะคะ เด็กดีมีมารยาทไทย ฝึกพูดคำตามรูปภาพเขียนตามรอยประและระบายสีให้สวยงามภาพที่หนึ่งนะคะ อ่าเป็นภาพที่เด็กเจอคุณครูตอนเช้าๆเด็กๆก็จะกล่าวคำว่าสวัสดี ต่อไปนะคะเมื่อเพื่อนให้ของเราเห็นไหมคะ เราก็จะพูดคำว่าขอบใจ ภาพที่สามนะคะเด็กๆอุ๊ยถ้าเราวิ่งชนเพื่อนเราไม่ตั้งใจเราจะต้องกล่าวคำว่าขอโทษ แล้วเมื่อมีผู้ใหญ่ให้ของหรือใครให้ของเราเราจะต้องกล่าวคำว่าขอบคุณอ่ะเด็กๆออกเสียงตามบ้านครั้งค่ะสวัสดี ขอบใจ ขอโทษขอบคุณเด็กๆก็เขียนตามรอยประนะคะเสร็จแล้ว เด็กๆก็จะได้แบบนี้นะคะ เมื่อเด็กๆเสร็จแล้วนะคะให้เด็กๆนะคะเขียนชื่อ และห้องเรียนนะคะอสองทับสอง และอย่าลืมประเมินตนเองนะคะเด็กๆและให้คุณพ่อคุณแม่ประเมินให้ด้วยนะคะนำมาส่งคุณครูคุณครูก็จะประเมินให้เด็กๆนะคะ เด็กๆคะการบ้านวันนี้นะคะเด็กๆทำการบ้านหนังสือ Coding Game นะคะในหน้าสี่นะคะ แล้วให้เด็กๆนะคะเตรียมวันนี้เราจะใช้สีอยู่สองสีนะคะคือสีเขียวนะคะ แล้วก็สีแดงนะคะ เดี๋ยวคุณน้อยจะสอนการบ้านเด็กๆนะคะถ้าเด็กๆทำไม่ทันเด็กๆเปิดคลิปดูย้อนหลังได้นะคะ ค่ะ สี่นะคะ อารมณ์และความรู้สึก สังเกตภาพที่กำหนด และระบายสีแสดงความรู้สึกของตนเอง ลงในรูปวงกลมใต้ภาพเด็กๆดูนะคะคำว่าชอบเราจะใช้ สีเขียว ไม่ชอบเราจะใช้สีแดงนะคะ อันนี้ให้เป็นเด็กๆบอกความรู้สึกนะคะเด็กๆชอบทานผักไหมคะ ถ้าไม่ชอบเด็กๆก็สีแดงแต่ถ้าชอบให้เด็กๆระบายสีเขียวนะคะ แล้ว ขนมเค้กเด็กๆชอบไหมคะถ้าชอบเด็กๆก็ระบายสีเขียวถ้าไม่ชอบก็ระบายสีแดงนะคะ เด็กๆคะในนี้เป็นตามความรู้สึกของเด็กๆเองเลยนะคะถ้าเด็กๆชอบทานขนมเค้กเด็กๆก็ระบายสีเขียวถ้าไม่ชอบก็สีแดงนะคะ อ่ะเดี๋ยวคุณน้อยนะคะอย่างอีกมีภาพงูนะคะงูคุณน้อยไม่ชอบงูเลยอ่ะคุณน้อยก็จะระบายด้วยสีแดงนะคะ นะคะเด็กๆระบายสีตามความรู้สึกของเด็กๆเลยนะคะ ครับเด็กๆก็จะระบายสีได้อารมณ์และความรู้สึกได้ประมาณนี้นะคะอันนี้เป็นตัวอย่างความอารมณ์และความรู้สึกของคุณครูน้อยนะคะสิ่งที่คุณน้อยชอบและไม่ชอบนะคะเด็กๆเด็กๆคะสำหรับคลิปนี้นะคะคุณน้อยกับครูโจ้ก็จบเท่านี้นะคะแล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบาย